สองข้างเลย
มอไซค์
อ่าใช่ใช่ใช่
วันนี้จะมียูทูบเบอร์
ลากมาปี๊ดเลยนะคันเนี้ย
นี่
เดี๋ยวนี้พวกเราพวกเราอยู่ใน
คันนี้แหละ
มองหน้าเลย
จะไปหาใครอีก
ลาก
เห็นคันเนี้ย
มีกล้องมีกล้องเนี้ยจะอยู่หลังนะ
ตามตามอย่างเดียว
ไม่ใช่ประเด็นประเด็นกูได้ข่าวว่า
สลามอะลัยกุมครับสลามอะลัยกุมบายเอา เอาหมอมาแล้วครับ
แปดโมงสี่สิบสาม สลามกุมครับ ไปมาตามเลย สามสิบ ไหวเปล่า
ไปเลยโชคดี
โอ้มันจะตามได้ เหนื่อย ก่อนจะได้จับภาพ รถสวนมั่งอะไรมั่ง นี่ครับหัวลากเราวันนี้ บังดันทำหน้าที่ อันดับหนึ่งฮะ นี่หัวลากอันดับสอง ยูนุส หลังมาหลังมาขอเข้าหน่อย รถหลังรถหลัง รถหลัง เออวันนี้เหนื่อยอยู่ แจ๋วเลยหัวลาก เต็มลากเลยนะ เต็มเบรกทำไมวะ
หัวน่ะไม่ไหวไม่ไหวดูขาดิ
นี่ท่านี้เลยท่านี้เลยที่พวกร่วงอะท่านี้เลย ท่านี้เลย ลองแล้วด้วยหมายหมายลองแล้วด้วย หมายรอบางแล้วด้วย
บอกแล้วดันตูดอยู่นี่แม่บอกเช้าอ่ะวันนี้
เออ
แถวตั้งแถวถ่ายคลิปถ่ายคลิป
แซวพี่เล็กเออพี่เล็กไม่มาพาถ่ายใหญ่เลย
หมดแล้ว
คลองสิบเอ็ดเลย
มากันได้นะ มีหมาด้วยเหรอ อ๋อ อ่า โอ้ยบางนันลาก ไม่น่าจะรอดวันนี้เหนื่อยเหมือนเดิม เหนื่อยอีกแล้วครับท่าน
เอาเต็มหน่อยด้วย
ตะกิ้วสองข้างเลยอ่ะ
ดันมาขนาดนั้น ทำไมมันนะ เขาบอกว่าใช้ขึ้นมาตะกี้ขึ้นสองข้าง
นี่สองข้างเลย
แล้วแล้วดูดิทิ้งบางแรกเลยอ่ะมันขาวอ่ะ
สี่สิบสี่
มอง
เราคิดว่าไม่ใช่เราคิดว่าเขาจะไม่เอาถึงสี่สิบโอ้โหเรา
มองมองที่เงาอะนะขาวตามหลังติดตึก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 เลยไอ้เราก็เสียวเสียว
แล้วบอกว่าไม่ไหวไม่ไหว
อันนี้มันตั้งแผนดีอันนี้ไม่มา
นี่
ขอสะพานเนี่ยของก็ดีเขานะ
ไม่ได้หรอก
ก่อน
มันใจใครไม่ได้ ผมยังไม่ใช่ไม่ใช่
ยิ่งกว่าผีอีกอ่ะ
ผมไม่เชื่อใครนะ
น้ำเราไปเอาน้ำ
เอ้ยไหน ยูทูบ ไม่เห็นมันขึ้นของผมเลย ไม่เห็นมันแจ้งขึ้นเลย
เอาโทรศัพท์มาดูใหม่
เออ
หาก่อนดิหาก่อนไอ้กดกดกดเยอะๆหน่อยเขาจะมันจะได้เด้งขึ้น
อ๋อกดถูกใจอะนะ
ใช่
ก็ไม่ใครออกมันไม่ขึ้น
ก็แอบดูอย่างเดียว
เออไม่เห็นไม่ดูเลยว่ะ
มีผมดูอยู่ไม่จะไม่ไม่เห็นมันมีขึ้นเลยว่ะ
ตัดภาพมาแปะที่หลัง
เออไม่ดูเลยว่ะ
ลงเสร็จแล้วกดแชร์ข้อมูลด้วย
ไม่ โอ้อย่างนั้นว่าเลยว่ะถ้าสูบห้าสิบห้าสิบกว่าหนึ่งชิบหายตะกี้มันสูบให้โอ้โหแข็งปังออกมารู้สึกเลย ลื่นปื๊ดเลย
จะปั่นลื่นเหมือน
เอาเขียวลิ้นจี่กี่แก้วของผมร้อน
ถึงว่าโอ้โหตะกี้ธรรมดาเนี่ยสี่สิบแป๊บเดียวร่วงแล้วเหนือนืด
ถามนี่ไร
แล้วสูบเท่าไหร่สูบเท่าไหร่
มันดูถนน
สูบเท่าไหร่
ไม่มีไม่มีลมไม่มีที่วัดรอบปังเลยอ่ะ
ต้องประมาณหกสิบ
อ่าใช่ประมาณหกสิบ หกสิบ
หกห้าอย่าเกิน
มันแล้วเท่าไหร่พี่ถ้าพีที
โอ้โหตอนนั้น
หกสิบ
หมดเลย
ผมมาสี่สิบ
น้ำอ๋อนี่นี่จบโอ้โหสองแก้วแล้วเว้ย
ยิงยังก่อนยิงหนึ่ง
ผมสี่สิบเอง
มันต้องให้เหลือร่องกลางก็สอง
ห้าสิบก็ยังดี
เกาะถนนน่ะ ถ้าน้องเห็น
ห้าสิบกลัวมันขาวตามเลยครับ
ผมของผมของผมมาสูบอยู่ห้าสิบห้าหกสิบ
ขาวไม่เป็นน้ำขาว
โอ้นี่เรียม
รู้ได้ไง
ยางหน้าก็ได้ยางหลัง
<laughs>
ใครนั่งตรงนี้เนี่ย
พี่เล็ก
เอาขาแรง
พี่เล็กพี่เล็กเขา
แซวอยู่อ่ะ
เดี๋ยวเราสูบลมใหม่แล้ว สูบลมใหม่
ไม่มาก็ไม่มีใครนั่ง
เออไม่กล้านั่ง
แข็งแล้วเหนื่อย
มันสูบมาแข็งมาก
เราจะตำแหน่ง
มาห้าสิบกว่า ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นยางเป็นคน
เมื่อกี้ต้องขอบคุณยีแรงมากเลยเพราะว่ารอสารอสารอ
โทษโทษโทษหน้าไปให้ก่อน
คิวขึ้นเลยอ่ะ
ไม่ ยีแรงไม่รอพวกผม
ไม่มีแล้วไม่มีเห็นลูกขาอยู่ข้างหน้าไม่รู้แล้วอยู่หลังแล้วลงแล้วอยู่หลังลงแล้ว
วันนี้รู้สึกรู้สึกไม่เหนื่อย
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยวันนี้ไม่เหนื่อย
เหนื่อยเหรอ ผมไม่เหนื่อยช่วงนู้นแน่เลย
เหนื่อย
ทดอ่ะ
บางอิดลากไม่เหนื่อยผมไม่เหนื่อย
เอาอะไรอ่ะสั่งยัง
ยังยัง
เหมือนเดิมชามะนาวอะไรเนี่ย มะม่วงมะนาว
ดูดูแล้วจะยาว
แน่ แน่ไอ้ล้อ แน่ล้อนี่เป็นเอกลักษณ์เลยนะ ไอ้ที่ลวดเป็น
ว่าหยุดยาวเขายังบอกเขาไปไปไหนเที่ยวไหนตุลาเนี่ยเขาบอกว่าทันสบายเนี่ย ก็ตุลาทัน ไปได้บอกสักก่อนเขากลับ ไม่มีการขี่ ขึ้นรถ
หมดหรือเปล่าเนี่ยกว้าง
เขาไปไปได้ บอกบอกก่อนเลยนะเขาไปไปได้ เขาก็กลับขึ้นรถอย่างเดียว แต่รถขึ้นไม่ได้ก็เดี๋ยวให้เมียไปรับด้วย ไม่มีการขึ้นรถเขากลับ
ไม่รู้ดิเราคิดหน้าเราไม่อยู่ หน้าทำงานแต่ไม่รู้อยู่
ตามไปเลย
จะตีช่วงนี้เอง จะตีลงแต่